โอ้โห โอ้ Crane lifting <laughs> rolling แน่นอน แน่นอน มิสเตอร์กอร์ดอนแน่นอนมาก นะ <laughs> ลูกสาว ลูกสาว Move lifting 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 <laughs> โอ้ย สลิงมันเส้นเล็กแท้ เสียวเว้ย <laughs> โอเค โอเค โอ้ good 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 โอ้ ช็อป ช็อป ช็อปของกอร์ดอนแฟมิลี่นะ ยอดเยี่ยม ยอดเยี่ยม โอ้ อยู่กับชายเขาเลยนะ ลุงนึก โอ้ อยู่กับธรรมชาติ Natural
Right round there, right down.
โอ้ สุดยอด กอร์ดอน Work work work.